สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องkabkhawlaeng มีเคล็ดลับดีๆในการเผาบักเขือยาวในกระทะไฟฟ้าให้ลอกเปลือกง่ายๆมาเล่าสู่กันฟังเด้อจ้า เอาบักเขือยาวของเฮาไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือจ้า ล้างจนกว่าเฮาสิมั่นใจว่ามันสะอาดดีแล้วเด้อจ้า แล้วก็พักไว้ผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ บักเขือยาวอันนี้นางได้มาแต่ตลาดเด้อจ้า ซื้อมาสามหน่วยนี่ยี่สิบบาทเด้อ หรือว่าซาวบาทนี่ละ อุปกรณ์ มีกระทะไฟฟ้า แล้วก็วัตถุดิบของเฮา มีบักเขือยาวเด้อจ้า อันนี้เอิ้นว่าบักเขือยาวเด้อ จัดทรงให้มันแหน่จักหน่อย เฮ็ดให้มันงอๆ ให้มันโค้งตามรูปกระทะไฟฟ้าเด้อ แล้วก็วางลงไป หน่วยที่สอง เฮ็ดคือกันละจ้า เฮ็ดให้มันงอๆ โค้งๆ ให้มันรับกับรูปกระทะไฟฟ้า ให้มันถูกความร้อนให้ทั่วถึงเด้อจ้า วางลงไปจ้า แล้วก็หาฝาปิดหม้อมาปิด เปิดกระทะไฟฟ้า ใส่ไฟอ่อนนะจ้า ปล่อยถิ่มไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็เที่ยวมาเปิดฝาเบิ่ง อันนี้ในคลิปนางใส่เวลาประมาณสองนาทีเด้อจ้า แล้วก็พลิกกลับด้านมัน ให้อีกด้านหนึ่งลงไปถืกความร้อนเด้อจ้า สำหรับเวลาในการเผาบักเขือยาวแต่ละด้านเด้อจ้า แต่ละหม้องอาจสิบ่เท่ากันเด้อ ขึ้นอยู่กับความยาวความใหญ่ของบักเขือยาวเด้อ ให้แต่ละบ้านแต่ละคนคอยเปิดฝามาส่องเบิ่งมาพลิกเอาเด้อจ้าตามความเหมาะสม พอแต่กลับด้านแล้วก็หาฝาปิดหม้อมาปิดไว้ให้มันอบอยู่ในกระทะไฟฟ้าเด้อจ้า แล้วก็เปิดฝาปิดหม้อมาเบิ่ง พลิกเบิ่งด้านใดบ่ทันได้ถูกไฟ บ่ทันได้ถูกกระทะไฟฟ้า บ่ทันได้สุกดีก็พลิกให้มันถูกกระทะไฟฟ้าเด้อจ้า จนกว่ามันสิสุก สังเกตง่ายๆเด้อจ้า ถ้าเกิดว่าหม้องใดมันสุกแล้ว มันสิเป็นนิ่มๆเด้อจ้า ให้เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า จนกว่าบักเขือยาวของเราสิสุกได้ที่เด้อจ้า อันนี้ในคลิปนางก็สิลองพลิกแหน่เบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่ง พลิกปึ๊บ เออ พลิกให้มันถูกความร้อน ใกล้แล้วใกล้สุกแล้ว อีกหน่อยเดียวก็สุกแล้วจ้า พอบักเขือยาวของเราสุกแล้ว ให้เอาไปนอกน้ำเย็นเด้อจ้า เป็นหยังค่อยเอาไปนอกน้ำเย็นว่าติ พอบักเขือยาวมันร้อนๆ เอาไปนอกน้ำเย็นปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้เปลือกของบักเขือยาวนะจ้ะพองขึ้นมา มันสิเฮ็ดให้เราลอกเปลือกง่ายเด้อ แล้วก็เอาบักเขือยาวขึ้นสะเด็ดน้ำไว้เด้อจ้า เอาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ มามาบัดทีนี้ เรามาลอกเปลือกบักเขือยาวกัน อันนี้นางใช้มีดเด้อจ้ะ ช่วยในการลอก เนี่ยเนี่ยเห็นบ่จ้ะ พอเราเอาไปแช่น้ำปุ๊บ บักเขือยาวเรามันสิลอกง่ายเด้ เห็นบ่เห็นบ่ หลุดออกมาเป็นแผ่นเลยน่ะเห็นบ่ ป๊าด ลอกง่ายกะด้อ ไปลองเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่เคยลองก็ไปลองเบิ่งเด้อเนี่ย เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย แล้วที่สำคัญเด้อจ้ะ มันสิบ่มีเขม่าดำดำติดนำเปลือกไอ้ ติดนำหน่วยบักเขือยาวนำเด้อจ้ะ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อ ลอกแล้วแล้วเราก็สิได้บักเขือยาวงามๆ เอาไปเฮ็ดกับข้าวต่อ สิเอาไปซุปหรือว่ากินกับป่นกับแจ่วก็ได้จ้ะ งามบ่จ้ะ งามบ่